ผมไม่ได้ออกกล้อง ครับแกก็ครับแกก็เลยหั่นเตรียมไว้ให้แกก็เลยไล่ผมมาอยู่ที่นี่ สวัสดีครับผมเชฟอูก็เป็นวันที่2นะครับที่เราได้ร่วมกิจกรรมในการชูอาหารพื้นถิ่น เป็นวันที่2แล้วนะครับขอบคุณกลุ่มสมาชิกนะครับที่มาร่วม กิจกรรมในงานวันนี้เพื่อที่จะการต่อยอดของอาหารพื้นถิ่นเราดึงอาหารพื้นถิ่น เพื่อที่จะต่อยอดมีรายได้เป็นการสร้างเสริมของชุมชน นะครับ
ตัวแทนจากสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาร่วมในงานอบรม ทักษะอาหารภาคเหนือ
ท่านมาจากชุมชนท่องเที่ยวบ้านป่าตาลตำบลบวกค้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ประทับใจมากๆ ได้ทั้งรับทั้งความรู้ ได้ลงปฏิบัติ ได้ลงมือทำจริง ๆ ค่ะ รับความรู้จากเชฟมามากมายเลยค่ะ
ชุมชนท่องเที่ยวโดยตำบลบวกค้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ขอขอบคุณสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำปางนะครับที่เอาความรู้ดีๆมาให้กับ ชุมชนของเรานะครับกับผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะพี่นำไพสมความคิดค่ะนายกสมาคมท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดลำปางค่ะก็ถือว่าได้รับความรู้นะคะในการนำมาพัฒนาเรื่องของอาหารพื้นถิ่นที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่นี้นะคะก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำปางนะคะที่ให้โอกาสสมาชิกสมาคมท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดลำปางเข้าร่วมในครั้งนี้
น้องเอกนะครับมาจากร้านคูอัพบาร์นะครับเป็นตัวแทนจากลำปางครับ วันนี้มาร่วมอบรมนะครับ โครงการตามรอยชิมวิถีอาหารภาคเหนือนะครับ วันแรกเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าพื้นฐานของอาหารการทำออนไลน์นะครับต่างๆ วันที่ 2 ได้ทำเมนูอาหาร นะครับ ทั้งเช้าบ่ายเลย แล้วก็วันนี้นะครับมีพิซซ่ามีโร แล้วก็มีแกงขี้เหล็ก
แล้วฮังเลใส่มาแต่งให้หน่อยเจ้าความเพิ่มความเย็นหน่อย
สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำปางรับใช้ก็ยินดีนะครับ ยินดีได้ประสานงานร่วมกันยินดีที่จะทำงานร่วมกันใน4จังหวัดของภาคเหนือของเรานะครับ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ